สวัสดีค่ะ พบกับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะ เป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับสมาชิกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แดงจะทำเมนูแกงไทยโบราณ นั่นคือแกงเทโพหมูสามชั้นไปทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมที่จะใช้มีดังนี้นะคะ อันดับแรกก็จะเป็นหมูสามชั้นค่ะ อันนี้แดงใช้ สี่ร้อย กรัมค่ะ แดงล้างทำความสะอาดแล้ว แล้วก็แดงเอาหนังออกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบหนังนะคะ แล้วเวลาเราหั่นนะคะ เราต้องหั่นให้ชิ้นโตหน่อย เพราะว่าเวลาโดนความร้อนแล้วเขาจะหดตัวอีก วิธีเลือกหมูสามชั้นนะคะ เราต้องเลือกให้เป็นสามชั้นนะคะ คือมีมันแทรกอยู่ตรงกลางนะคะ เวลาทานแล้วก็จะทำให้เนื้อนิ่มอร่อยมากค่ะแล้วก็มีผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนี่เป็นผักบุ้งไทยนะคะ ต้องขาวๆอวบๆ ไม่ใช่ผักบุ้งเขียวนะคะ อันนี้แดงใช้ สี่ร้อย กรัมค่ะ ต้องเอาต้นอวบๆค่ะ แล้วเขาจะจะนิ่มนะคะ จะไม่แข็ง อันนี้แดงล้างทำความสะอาดไว้แล้วค่ะผักบุ้งต้องสดนะคะ ใบเขียวสดใสค่ะ แล้วก็มีพริกแกงนะคะ พริกแกงเผ็ด ร้อยกรัมค่ะ แดงใช้พริกแกงเผ็ดนะคะ อันนี้ซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้ซื้อกันประจำนะคะ พริกแกงของเขาอร่อยค่ะ และมีกะทิค่ะ มีหัวกะทิ สี่ร้อย มิลลิลิตร หางกะทิ หกร้อย มิลลิลิตร เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลน้ำปลาแล้วก็มะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือ ลูกมะกรูดกับใบมะกรูดค่ะ ลูกมะกรูดเนี่ยผิวของเขาเนี่ยเวลาเราใส่ในแกงจะทำให้หอมมากๆค่ะ แล้วก็ทำให้แกงอร่อย แล้วแดงมีพริกชี้ฟ้าแดงเอาไว้ตกแต่งจานด้วยค่ะ เริ่มจากเอาน้ำสะอาดมานะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ คนให้เกลือละลาย แล้วก็เอาผักบุ้งมาค่ะ เดี๋ยวจะหั่นผักบุ้งนะคะ แต่ก่อนหั่น เราต้องดูก่อนนะคะว่า อ่อนนะคะ แต่ถ้า แข็งนี่ก็เด็ดทิ้งเลยค่ะ เราใช้วิธีการบิดหรือทุบก็ได้ค่ะ แดงจะใช้วิธีการทุบนะคะ เพื่อที่จะให้ผักบุ้งมันเข้าเนื้อค่ะ ใช้มีดทุบๆค่ะ แล้วก็หั่น ความยาวพอประมาณนะคะ หั่นจาก โคนต้นผักบุ้งไปปลายผักบุ้งนะคะ เพราะว่าถ้า ปลายเหลือยาวๆเนี่ย มันก็ทานทานได้อร่อยเพราะมันนิ่มค่ะ แต่ถ้าหั่นจาก ปลายไปโคนเนี่ย มันก็จะแข็งจะทานยากค่ะ เดี๋ยวแดงจะหั่น ผักบุ้งให้หมดนะคะ หลังจากหั่นผักบุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเอาใบมะกรูดนะคะ มาฉีก ฉีกใบมะกรูดรอไว้ก่อนค่ะ ฉีกตามยาวอย่างนี้นะคะ เอาเอาก้านแข็งๆนี่ออกค่ะ ต่อไปก็ผัดพริกแกงนะคะ โดยเอา หัวกะทินะคะ มาเคี่ยวให้แตกมันนิดหน่อยนะคะ เคี่ยวให้แตกมันค่ะ ไม่ใช้น้ำมันนะคะ แกงไทยโบราณนี่เขาจะใช้ หัวกะทิเคี่ยวค่ะ เคี่ยวประมาณนี้นะคะ กะทิ เริ่มจะแตกมันแล้วค่ะ ก็ เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าไฟแรงนี่ หม้อจะไหม้นะคะ กะทิเริ่มแตกมันแล้วนะคะ เอาพริกแกงลงไปผัดเลยค่ะ เอาพริกแกงผัดกับกะทิให้หอมๆนะคะ แกงไทยโบราณนี่เขาจะใช้ หัวกะทิแล้วก็ผัดด้วยพริกแกงค่ะ ให้พริกแกงหอมๆ หัวกะทินี่เราไม่ต้องใส่ทีเดียวหมดนะคะ ต้องคอยเติม เรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ต้องผัดกับพริกแกงค่ะ ผัดตลอดเวลานะคะ ถ้าเราไม่ผัดเนี่ย มันจะไหม้ อันนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟปานกลางค่ะ พริกแกงเริ่มหอมแล้วนะคะ เราก็เติมหัวกะทิลงไปอีกค่ะ เติมไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทำให้ เอ่อหม้อไม่ไหม้ด้วยค่ะ กลิ่นหอมมากๆแล้วค่ะทุกคน กลิ่นหอมไปทั่วบ้านแล้วค่ะ เราเติมใบมะกรูดฉีกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เติมใบมะกรูดไปอีกกับพริกแกงจะทำให้พริกแกงเนี่ย หอมใบมะกรูด มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ผัดต่อ กลิ่นหอมมากๆค่ะ กะทิที่เหลือก็จะใส่ลงไป ให้หมดเลยค่ะ พริกแกงกลิ่นหอมมากๆค่ะ เราก็เติมหมูสามชั้นลงไปนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เติมลงไปผัด ไม่ต้องให้สุกมากค่ะคะ แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอค่ะ เพราะเดี๋ยวเราก็จะต้มกับ หางกะทิอีกค่ะ อันนี้หอมมากๆแล้วค่ะ แล้วก็หมูสุกพอประมาณแล้วก็ใส่ หางกะทิไปเลยค่ะ ใส่ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะทุกคน ต้มมาสักพักหนึ่งก็ หมูสุกได้ที่แล้ว เติม ผักบุ้งไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ ช้อนกดผักบุ้ง เพื่อไม่ให้ผักบุ้งดำนะคะ แล้วเราก็ต้มค่ะ ยังมีผักบุ้งอีก ใส่ให้หมดเลยค่ะ กดลงนะคะ แล้วแดงใช้วิธีการปิดฝาหม้อค่ะ ปิดฝาหม้อต้มเลยค่ะ ต้มมาสักพักหนึ่งค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ก็จะเติม เครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ก็จะมี มีน้ำมะขามเปียก น้ำตาล น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ น้ำปลาค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ แล้วก็มะกรูดด้วยนะคะ อันนี้ เราจะได้ความเปรี้ยวจาก น้ำมะกรูด แล้วก็ผิวมะกรูดด้วยค่ะ ทำให้แกงหอมแล้วก็ มีรสชาติเข้มข้นมากขึ้นนะคะ กดลงนะคะ กดให้ให้ผิวของเขา ลง ผสมกับน้ำแกงนะคะ จะทำให้ได้รับกลิ่นหอมค่ะ หอมมากๆเลยค่ะทุกคน ต่อไปก็จะเติม ใบมะกรูด แล้วก็ พริกชี้ฟ้าแดงที่เตรียมไว้นะคะ อันนี้เพิ่มความหอมและเพิ่มสีสันของแกงค่ะ เดี๋ยวไปตัก ทานกันได้เลยค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หิวข้าวและ อยากทานข้าวมากๆเลยค่ะ แดงตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการทำแกงเทโพหมูสามชั้นนะคะ อันที่หนึ่งก็คือผัดพริกแกงกับหัวกะทิให้แตกมันให้หอมนะคะ อันนี้เป็นการทำแบบแกงไทยโบราณค่ะ อันที่สองเลือกผักบุ้งต้องเป็นผักบุ้งไทยขาวๆอวบๆนะคะ จะทำให้นิ่มแล้วก็ไม่แข็งผักบุ้งเขียวไม่เอานะคะ อันที่สามบีบให้ผักบุ้งไม่ให้ช้ำๆนะคะ หรือไม่จะใช้วิธีการทุบก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ลูกมะกรูดนะคะ อันนี้ขาดไม่ได้ แกงเทโพนี่จะต้องหอมมะกรูด แล้วก็จะทำให้แกงมีรสชาติดี น้ำมะกรูดนี่จะทำให้รสชาติแกงเข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแดงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อน ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ